เราก็ไม่รู้ต้นสายปลายเหตุว่าทำไมถึงแม่ไม่ได้มาต้องการสมบัติน้องสาวของยู คือน้องเขยป้าไข่เอ้ยน้องเขยอ่ะก็เรียกน้องเขยป้าไข่แหละ ป้าไข่ไม่ชอบเลยก็คือเกลียดก็คือเกลียดนั่นแหละแต่ เขาก็พิสูจน์ พยายามพิสูจน์อันนี้ก็ปีกว่าๆแล้วแฟนคลับเขาก็พิสูจน์ดิวอ่ะเป็นดิวธีรภัทรที่แฟนคลับเห็นนะแฟนคลับเชื่อไหมตอนที่ คนนี้เข้ามาในชีวิตอะ เข้ามาในชีวิตแม่ดิวอะ เชื่อไหม เขาไม่ใช่คนร่ำรวยนะ เขาครอบครัวเขาไม่ได้เป็นคนที่ร่ำรวยหรืออะไรนะ พี่ดิวเอาค่าแต่งงานของแม่ เป็นสินสอดอะจากผู้ชายคนนี้เท่าไหร่รู้ไหม10 บาทหรือ9 บาทนี่แหละ แล้วทำไมดิว เป็นคนใจดีอย่างนี้ดิวยกแม่ให้เขา โดยที่บอกว่าดิวฝากเขาว่า เงินทองอ่ะเราอย่ามาคิดเงินทองสมบัติเราอย่ามาคิดให้เราคิดแค่ว่าเราเป็นครอบครัวเดียวกันแล้วนะพี่ฝากดูแลแม่ดิวด้วย ก็ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ เขาก็ดูแลแม่ดิวแบบดีที่สุดอันนี้คือดิวพูดในมุมของ นี่นะ แต่ถ้าวันหนึ่งสำหรับในมุมดิวนะ ป้าไข่กับแม่ต้องมาทะเลาะกันแบบเนี้ยตลอดเวลาดิวไม่โอเคสำหรับดิวคือ เชื่อไหมดิว ต่อให้ดิวแบบ ดิวต้องขอโทษป้าไข่ที่ดิวพูดจาไม่ดี ที่ดิวเป็นหลานบางทีดิวแบบดิวเหนื่อยกับสิ่งที่แบบว่าลิ้นกับทำไมต้องมาทะเลาะกันทั้งที่ชีวิตครอบครัวเราดีมาก หนี้สินไม่มี เงินทองก็ พอมีพอกินบ้านช่องห้องหอก็เต็มแล้วกับข้าวปลาอาหารเต็มถงเต็มถังกันไปหมด ก็เลยอยากจะให้แม่กับป้าไข่ คุยกันแบบลงตัวที่สุด จนถึงขั้นว่า หลายคนบอกว่าทำไมไม่อยู่บ้านติดกัน ทำไมไม่อยู่บ้านเดียวกันล่ะ ไหนบอกว่าดีกันแล้ว คือดิวอยากจะบอกทุกคนว่า แม่เขามีครอบครัว ครอบครัวใครเป็นไหมครับที่แบบว่ามีน้องเขยเข้ามามีลูกสะใภ้เข้ามาบางทีไม่ชอบหน้ากันบ้างบางทีแบบตื่นสายตื่นนู่นตื่นนี่มันอยู่ในเรือนหลังเดียวกันแล้วมันโป้งเป้งโป้งเป้งอันนิดๆหน่อยๆบางทีอ่ะกินข้าวร่วมโต๊ะได้นะแฟนคลับ กินข้าวร่วมโต๊ะกันได้พูดคุยกันได้แต่อะไรรู้ไหมแต่บางทีอ่ะ อันนี้ก็อันนี้แบบตะขิดตะขวงใจละอันนี้จะซักผ้าอันนี้จะนอนดึกอันนี้จะนอนเร็ว มันก็เลยกลายเป็นมวลสารแบบบางทีอ่ะ มันก็เลยอยู่ด้วยกันแบบ ไม่ค่อยจะล่องกันละคนโสดกับคนไม่โสดอ่ะสมมติว่าหนูมีน้องสาวน้องชายเป็นทุกครอบครัวเดี๋ยวบอกเลย สมมติใครมีน้องสาวอยู่ๆน้องสาวออกเรือนแล้วเอาน้องเขยเข้ามาบางทีเราเป็นพี่ชายอ่ะเราอยู่บ้านอ่ะเราก็จะมีความรู้สึกว่า อ๋อทำไมเสียงดังจังวะบางทีมันก็จะมี แบบเมื่อไหร่จะนะอะไรอย่างเงี้ย มันก็ต้องแยกกัน มันก็ต้องแยกกันอย่างครอบครัวดิวอยู่กรุงเทพเนี้ยดิวอยู่กับแฟน2 คนนะ บ้านหลังเนี้ยดิวอยู่กับพี่อิน2 คนนะ แอเรียล อามานี่ ก็อยู่อีกบ้านหลังหนึ่ง มะป๋าก็อยู่อีกบ้านหลังหนึ่ง พี่สาวของพี่อินกับครอบครัวก็อยู่อีกหลังหนึ่งคือเราจะแยกโซนกันเพราะว่าเราเคยอยู่ด้วยกันแล้วแล้วมันแบบ คือเราโตกันแล้วแล้วมัน คือ วันทุกวันอาทิตย์เราก็จะไปเที่ยวกันเราก็จะ happy แต่บางทีอ่ะ คนนี้จะทำแบบนี้สมมติใน gen ของดิวกับม้ากับป๋า บางทีความคิดคนสูงวัยเขาก็จะคิดแบบนี้ แต่เขาเป็นครอบครัวกันบางทีเขาก็ไม่เข้าใจวัยรุ่น อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีความรู้สึกเนี่ยก็เลยรู้สึกว่า สำหรับดิวนะ ดิวก็เลยหาทางออกก็คือว่า หนึ่ง ทางออกของดิวดิวอยากสร้างบ้านให้ป้าไข่ให้รับรู้ไว้ว่า เราอะรักแม่ก็มาก รักป้าก็มาก แต่บ้านป้าไข่อะจะอยู่ ถัดไปจากบ้านดิวแค่3 ก้าวคือเดินไปเจอป้าไข่แล้ว ก็เลยรู้สึกว่า ในเมื่อป้าไข่ยังมีชีวิตอยู่ในเมื่อแม่ยังมีชีวิตอยู่ถ้าจะมานั่งทะเลาะกันหรือจะอันนู่นนี่นั่นกันดิวไม่ว่าแล้วแต่สิ่งโกของดิวคืออย่างน้อยๆดิวดามใจครอบครัวให้มีสเปซ ให้มีพื้นที่ ในการอะไรรู้ไหมบางทีอยากซักผ้าอยากเปิดไฟทั้งวันก็ทำไปอยู่คนละหลังละหลังละหลัง ตอนนี้ก็กลายเป็น3 หลังแม่ก็อยู่หลังนึงพี่ดิวเวลากลับไปก็อยู่หลังนึงป้าไข่ก็จะอยู่หลังนึง ซึ่งคนในครอบครัวมีแค่4 คนนะ5 คน 5 คนก็คือนุช น้องสาวแต่ทุกคนถ้าติดตามดีๆแปลกไหมทำไมนุชไม่อยู่กับพี่ดิว อยู่ด้วยกันไม่ได้ น้องนุชเป็นน้องสาวดิวนางก็นิสัยดีทุกสิ่งทุกอย่างแต่นุชอยู่กับพี่ดิวนานไม่ได้ มันก็จะมีความเป็นพี่น้องว่า ไปปันไดสิไปแบบโอเคโอเคโอเคน้องโอเคโอเค อะไรประมาณนี้ก็เลยตัดสินใจตอนนั้นก็ซื้อบ้านให้น้อง น้องก็อยู่กรุงเทพนะแต่อยู่คนละหลัง เวลามาหากัน คุยกันได้เดเป็นเมิดมือว่าวกันได้เดแต่เวลานอนเวลาจะมากินมานอนหรือเดินผ่านไปผ่านมาตลอด24 ชั่วโมงอยู่น้ำกันบ่ได้ ถามว่ารักไหมรักมากนะ ก็เหมือนดิวรักป้าไข่ดิวรักแม่มากดิวบอกแฟนคลับ 5,500 คนคำเดียวสั่นๆเด้อ ตั้งแต่ดิวเกิดมาดิวเห็นป้าไข่อยู่ในชีวิตดิวแล้ว ต่อให้ดิวมือนี้สิออกมาแฉป้า ดิวก็ไม่ทิ้งป้า เพราะสิ่งที่ดิวไม่ทิ้ง ดิวโทรไปหาผู้รับเหมา เนี่ยวันที่2หาวันตั้งเสาแล้ว ตั้งเสาอย่างน้อยๆต้องอย่างน้อยเดือนนี้ไม่เดือนนี้ก็ต้นเดือนไม่เกิน7วันได้ตั้งเสาแน่นอน ตั้งเสาก็อาจจะทำแบบ 3-4 เดือนอย่างเงี้ย 4-5 เดือนอย่างเงี้ยแล้วแต่ว่า อย่างบ้านหลังแค่เนี้ยคือดิวบอกตรงๆนะว่าดิวอะ ตั้งงบสร้างบ้านให้ป้าไข่ไม่เยอะหรอกแฟนคลับดิวก็พอที่จะแบบ จ่ายได้อะไรอย่างเงี้ยในมุมของหลานคนนึง คือดิวอะเคยมีความทรงจำอย่างหนึ่งคือพ่อดิวเสียดิวไม่ได้ทำอะไรให้พ่อเลยอะ ไม่ได้ทำอะไรให้ท่านเลยอะ ในระหว่างที่เราสร้างเนื้อสร้างตัวเพราะตอนนั้นเรายังไม่มีตังค์แต่พอวันนี้เรา happy ทุกอย่างแล้วนะแฟนคลับชีวิตเราโคตรดีมากเลยนะ ชีวิตดีมากบริหารจัดการชีวิตเป็น ไม่เป็นหนี้เป็นสินใครใครอะไรต่างๆนานาแล้วก็จัดการบริหารชีวิตให้ครอบครัวดีมากแล้วก็พอดิวไปเห็น พี่บีไอสติ๊กที่เป็นดราม่าเรื่องครอบครัวดิวก็เป็นกำลังใจให้นะอยากให้ครอบครัว แบบกลับมาลงตัวให้มากที่สุดไม่มีใครอยากให้ครอบครัวแตกแยก ไม่มีใครอยากให้ครอบครัวบ้านแตกสลายขาดดิวพูดตรงๆเลยนะแฟนคลับ อารมณ์บางทีมันมีฉุนมีโกรธมีอะไรบ้างในฐานะ เดอะแบกอะแฟนคลับเข้าใจคือไหม เดอะแบกในที่นี้หมายถึงเราคือเสาหลักของบ้านดิวคือเสาหลักของบ้าน 100% เพราะฉะนั้นเงินทุกบาททุกสตางค์ดิวหา ในวัยที่ดิวจะต้องตอบแทนกตัญญูแล้ว ซึ่งถ้าดิวเอาป้ามาหาทำงานตอนแก่ เอาแม่มาทำงานตอนแก่เพื่อจะส่งให้ลูกชายคนนี้ ดิวพูดตรงๆนะดิวทำไม่ลง จริงๆวันนี้ต่อให้ดิวจะเหนื่อยจะท้อจะทุกข์จะอะไรต่างๆนานาแม่ต้องมีกิน ป้าอยู่บ้านต้องมีกินครอบครัวฉันต้องมีกินไม่ว่าฉันจะมีเงินติดตัว100 200อย่างน้อยๆฉันเจียดไปให้ครอบครัวฉันก่อนฉันมีกินไม่มีกินไม่เป็นไรซึ่งดิวผ่านมาหมดแล้วแฟนคลับ บางทีนะเมื่อก่อนดิวจำได้เลยดิวทำงานโรงงานอ่ะดิวเงินเดือน 8,000 บาทอ่ะดิวต้องส่งกลับบ้านเดือนละ 3,000 บางวันนะ 3,000 เหลือ 5,000 ต้องจ่ายค่าห้องอีก 2,000 เหลือ 3,000 ต้องใช้ในให้ครบ30 วันอ่ะซึ่งบางวันนั่งกินมาม่าแต่ฉันดีใจฉันได้ส่งเงินให้แม่ ฉันดีใจที่ฉันได้ส่งเงินให้ป้าได้กินข้าวอ่ะแต่ไม่บอกความทุกข์นะบางวันนั่งกินมาม่าบางวันนั่งกินปลากระป๋องบางวันแบบมีแค่เนี้ยจำความรู้สึกนั้นได้มาก แล้วบางทีมาม่าจำได้เลยมาม่าซื้อมาเป็นถ้วยครับใช่ไหมลูกแล้ว ในห้องน้ำอ่ะมันเป็น
ใส่น้ำร้อน
น้ำร้อนปรับน้ำร้อนห้องน้ำเพราะว่าตอนนั้นไม่มีเงินซื้อกาน้ำร้อนอ่ะปรับน้ำร้อนห้องน้ำแล้วก็มาใส่มาม่าก็ผ่านมาหมดแล้วเราก็เลยรู้สึกว่า วันนี้จะไม่เสียใจเลยถ้าวันหนึ่งครอบครัวมีใครเป็นอะไรไปจะไม่เสียใจเลยเพราะว่าวันนี้เจตนารมณ์ฉันอยากให้ครอบครัวกลับมาคืนดีกัน ต่อให้เขาทะเลาะกันบอกแว้งกันดิวบอกโกแม่กับป้าแล้วว่าถ้าทะเลาะกันอีกดิวจะนั่งหัวเราะ <laughs> ดิวจะนั่งหัวเราะแล้วดิวจะเอาบางทีดิวเต้นรถแห่เปิดเพลงดังๆดิวจะนั่งหัวเราะใส่เพราะอะไร ทุกคนมีความสุขแล้วแต่ความคิดคุณทุกข์ก็ไม่เป็นไรพันความคิดทุกข์ความคิดอะไรไม่เป็นไรดิวจะนั่งหัวเราะดิวก็ทำให้แล้วอ่ะทะเลาะกันสองคนนี้ทะเลาะกันทะเลาะกันให้เสร็จ แล้วมากินข้าวดิวจะเปิดเพลงดังๆให้มีความสุข คือมันไม่ใช่แค่ฟางเส้นสุดท้ายนะมันเป็นสิ่งที่ทุกคน ต้องทำในฐานะกตัญญูไม่ว่าคุณจะมีหรือไม่มีก็ตามต่อให้เราไม่มีเงินนะพี่ดิวบอกตรงๆ ต่อให้เราไม่มีเงินอ่ะอย่างน้อยๆ อะไรที่เราทำผิด เราก็ย่อมรู้พี่ดิวผิดนะไม่ใช่ไม่ผิดนะที่ออกมาพูดเรื่องป้า พี่ดิวผิดมากผิด 100% เพราะว่าคนที่เอาข้าวเอาน้ำมาป้อนให้เราอ่ะแล้วอยู่ๆเราไปพูดเขาในทางไม่ดี ดิวกลับบ้านไปอ่ะคาเนี้ย ดิวยังคิดเลยฉันจะเอามาอะไรไปกราบป้าฉันจะเอาน้ำพระพุทธมนต์จากหลวงพ่อให้ฉันจะไปล้างเท้าป้าฉันจะให้ป้าอวยพรให้ฉัน นี่ขนาดความคิดดิวนะแฟนคลับ จริงๆ เพราะว่าสุดท้ายแล้วเราก็คือเด็ก ที่ต่อให้เราจะ50 40พ่อแม่ของเราก็มองว่าเราคือเด็กเด็กคนหนึ่งอ่ะ ก็คือลูกคนหนึ่งที่แบบ ฉันเลี้ยงมาตั้งแต่ตีนเท่าฝาหอย ซึ่งป้าไข่อยู่ในชีวิตดิวตั้งแต่ดิวลืมตามาแล้วดิวรู้สึกว่าดิวเห็นคนเนี้ยป้อนข้าวป้อนน้ำดิวจริงๆแล้วดิวก็รู้สึกว่าแบบ ต้องหาทางออกให้ดีที่สุดอย่างเงี้ยแฟนคลับจริงๆ ใช่ดิวคิดว่าวันเนี้ยสิ่งที่ดิวพูดออกมา ไม่ว่าจะแฟนคลับจะให้อภัยหรือไม่ให้อภัยหรือจะมองดิวในแง่ลบหรืออะไรก็ตามนะครับแต่เจตนาของดิว ในวันนี้ ดิวแค่รู้สึกว่าการที่ก้าวร้าวกับผู้ใหญ่ก็ไม่ถูกต้อง การที่เราอยู่ๆเรามาใช้คำพูดแบบนี้กับคนที่มีพระคุณก็ไม่ถูกต้อง ขนาด คนที่เป็น ความรู้สึกเก่าๆของดิว เขาเคยเลี้ยงดูปูเสือดิว วันหนึ่งเขาเดือดร้อนวันหนึ่งเขาลำบากดิวกล้าพูดได้เลยนะแม่ ทุกวันนี้ดิวก็ช่วยเหลือเจือจุน จริงๆ ดิวเกิดมาดิวไม่ได้มีชีวิตที่ดีมากหรอกแต่วันนี้ ดิวแค่รู้สึกว่า เราไม่รู้สึกแบบ สิ่งที่ sensitive ที่สุดในชีวิตดิวก็คือครอบครัวแล้วแหละแฟนคลับมัน sensitive มาก ก็ขอโทษป้าไข่นะถ้าป้าไข่ดูคลิปนี้ ขอโทษป้าไข่ที่ใช้คำพูดไม่ดี ขอบคุณป้าที่แบบเลี้ยงดิวมาตลอดเลยป้าก็ขนาดไม่ได้เห็นหน้าค่าตานะจินตนาการว่า แกไม่ใช่แกไม่ดีนะแฟนคลับแกเป็นคนดีคนหนึ่งคืออย่างน้อยๆคือแกเลี้ยงดิวมาดีมาก แล้วสิ่งที่ดิวไปรู้แล้วดิวแบบ รู้สึกว่ากูไปด่าป้ากูทำไมวะ อยากรู้ไหมว่า ป้าดิวทำอะไรไว้ แล้วไม่มีใครบอกดิวเลย ใครอยากรู้ครับกดหนึ่ง คือดิวบ่นไปแล้วด่าไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยดิวเป็นคนขวานผ่าซากดิวเกิดวันอังคารแล้วดิวเป็นคนตรงดิวเป็นคนชัดเจน ดิวโทรไปหาน้อง น้องบอกว่า สิ่งที่ป้าทำมา พี่ดิวรู้ไหมว่าป้าทำอะไรให้หนู เราก็บอกไม่รู้เป็นไรหรอ ที่นามรดกของป้าไข่อ่ะ เขายกให้ หลานหมดแล้ว หลานในที่นี้ก็คือว่าเขาเซ็นที่นาเซ็นมรดก เงินทองคำ เอาให้น้องนุชหมดเลย แล้วดิวเป็นพี่ชายอ่ะพี่ชายที่เสียสละเพื่อทุกคนได้ในครอบครัว ดิวไม่ได้หวังสมบัติพัสถานอะไรแต่ดิวรู้สึกว่า ทำไมบอกเรื่องนี้พี่ช้าจังเลย ทำไมบอกเรื่องนี้พี่ช้าจังเลยแบบถ้าพี่รู้เร็วกว่านี้พี่ก็คงรู้ว่าจิตใจป้าไข่ไม่ใช่คนแบบเลวทรามอ่ะเข้าใจไหมเขาไม่ใช่คนไม่ดีอ่ะแต่ในใจลึกๆเขาแค่ห่วงหลานว่ากลัวหลานไม่ได้สมบัติ เขาก็เลยไปเซ็นที่ทาง เพราะว่าป้าไข่ก็มีมรดกตกทอดมาจากพ่อแม่ของป้าไข่เนาะแฟนคลับ นางก็แบบมันก็ทำให้ดิวสตันแล้วดิวก็สำนึกแล้วดิวก็รู้สึกว่าที่ดิวมากลับลำแบบเนี้ยแฟนคลับเชื่อไหมคือสำนึกผิดมากว่ากูด่าป้ากูทำไม อะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบว่า ก็ขอโทษแฟนคลับจริงๆขอโทษจริงๆเพราะว่ามันเริ่มที่ดิวแล้วดิวเป็นคนปากเร็วบางทีดิว หูเบาหรืออะไรอย่างเงี้ยบางทีเราฟังหูไม่ไว้หูอย่างเงี้ยเราไม่รู้การกระทำลึกๆเราก็ขอโทษป้าไข่จริงๆ แต่ถ้าบ้านหลังนี้เสร็จนะทุกคนจะได้เห็นนะว่าบ้านหลังนี้จะกลายเป็นชื่อป้าไข่และที่ดินผืน ที่สร้างบ้านใหม่ก็จะเป็นชื่อป้าไข่ หาทางออกร่วมกันก็คือว่าเน็ต
ได้อยู่
มีเงินไหมมีเงินในบัญชีไหม แบบว่ามันเป็น ความอึดอัดใจบางทีดิวมาทำแบบนี้คนก็จะหาว่า เฮ้ยแบบ อะไรอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันเกิดเหตุการณ์จริงๆดิวต้องบอกแฟนคลับว่ามันเกิดเหตุการณ์ขึ้นแล้วมันก็ คนเป็น หลานอันนี้ก็ป้าอันนี้ก็แม่
อยู่ตรงกลาง
อยู่มันไม่ใช่อยู่ตรงกลางสุดท้ายแล้วเราเป็นลูกใครเราก็ต้องเลือกแม่ แต่ด้วยความว่าป้าฉันก็เห็นตั้งแต่เด็กมันก็เลยรู้สึกว่ามานั่งพัฒนาการว่า ป้ากลับมารักกันเราจะทำยังไงวะอะไรอย่างเงี้ย พอเขาก็คลานออกมาตามกันน่ะเข้าใจไหมครับ แล้วบางคนไปดูคลิปป้าไข่แล้วนางก็ไม่ใช่เป็นคนที่แบบว่า ป้าไข่ไม่ใช่คนสวยไงแฟนคลับบางคนบอกว่า เฮ้ยเจอตัวจริงดำมาก อะไรอย่างเงี้ยบางทีแกไปอ่านคอมเมนต์แกก็ดิ่งป้าไข่เขาเป็นชาวไร่ชาวสวนตั้งแต่เกิด แล้ว จริง แต่แม่ดิวกับดิวอ่ะคุยกันทุกวันวันละ 2-3 ชั่วโมงวันนี้ก็คุยกันเรื่องบ้านว่าแม่จัดการให้ป้านะแบบว่า เอาแบบดีที่สุดเลยนะเราแบบเต็มที่นะเพราะว่ามันเราคือ กอดคอกันแล้วอ่ะ มันจะใกล้วันสุดท้ายแล้วในชีวิตเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะไปวัน ไปกันตอนไหนอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบว่า จะออกมาพูดให้แฟนคลับที่เข้าใจดิวผิดว่าดิวเป็นคนเนรคุณ ว่าดิวเป็นคนอกตัญญูอย่างเงี้ย แม้แต่ คนนอก หรือใครก็ตามที่ดิวได้ไปช่วยเหลือได้ไปทำบุญน่ะ ดิวยังอยากไปช่วยเขาเลยอ่ะ แล้ววันเนี้ยดิวกลับมามองสารล่างตัวดิวแล้วดิวส่องกระจกบอกว่านี่ป้ากูนะ นี่ป้ากูนะกูจะหาทางออกยังไงกับชีวิตวะป้าเรานะป้าผมนะป้าดิวนะ ก็เลยได้จัดการเรื่องนี้ แล้วก็อีกเรื่องญาติ ทุกวันนี้ดิวไม่ได้ติดใจหรือดิวไม่ได้ เกลียดญาติสีพี่น้องเลยสักคน ดิวพูดตรงๆแต่ที่ดิวเฟดตัวออกมา ดิวแค่รู้สึกว่า ดิวอยากมีความสุข ในวัยที่ ดิวโตขึ้นนู่นนี่นั่นแต่ดิวไม่ได้แบบ กีดกัน อยากจะให้ญาติไม่เจอไม่ ทุกวันนี้ดิว success ทุกอย่างแล้ว ญาติสีพี่น้องดิวเข้าใจทุกสิ่งทุกอย่างอาจจะโกรธดิวอาจจะเกลียดหรืออะไรก็ตามแต่วันนี้ดิวต้องบอกก่อนว่าดิวไม่เคย ดิวอาจจะเคยดิวอาจจะเคยแรงอาจจะเคยพูดจาแรงๆตรงอาจจะโพสอะไรไม่ดีแต่วันนี้ดิวไม่คิดอะไรแล้วดิวคิดแค่ว่า วันพรุ่งนี้ไม่รู้ว่ามีจริงหรือเปล่าแต่วันนี้ทำทุกอย่างให้มันดีที่สุด FC พรุ่งนี้เราไม่รู้ว่าเราจะได้ตื่นมาคุยกันหรือเปล่า แต่วันนี้ ดิวจะทำให้มันดีที่สุด จริง วันนี้ขอบคุณแบบ FC มากเลยอ่ะ FC แบบขอบคุณมาก
ให้กำลังใจเยอะเลย
คือคนที่จะให้กำลังใจตอนนี้คืออย่างน้อยๆดิวขอบคุณกำลังใจ และดิวก็ขอโทษแฟนคลับที่ดิวปากพร่อยปากเร็วปากไวพูดจาไม่ดีบ้างเป็นคนไม่น่ารักบ้างในสายตา หรืออาจจะเป็นคนที่บางทีน้องดิวหลุดไหมช่วงนี้อะไรอย่างเงี้ยก็ขอโทษ FC เพราะว่า FC ดิวจะบอกกับแม่และป้าเสมอแล้วก็บอกกับทุกคนเสมอว่าแฟนคลับ ลูกค้าของเราคือคนที่ทำให้เราเจริญ วันนี้ดิวบอกเลยว่าใครก็ตามที่ติดตามดิวหรือเคยซื้อครีมไข่มุกหรืออะไรของดิวดิวขอบคุณมาก ดิวอาจจะไม่ใช่คนดีดิวไม่ใช่คนดีแม่แต่ดิวเป็นคนสำนึก แล้วก็สำเนียกตัวเองแล้วก็เจียมตัวตลอด ถึงแม้ว่าวันนี้ดิวจะกลายเป็นดอกบัวที่มันอยู่บนผิวน้ำแล้วอะเมื่อก่อนดิวก็เป็นบัวใต้ตมเหมือนกัน อ่ะแม่ถูกต้องไหมล่ะ เมื่อก่อนดิวก็เป็นบัวใต้ตมที่ ก็ไม่มีอะไรดีอยู่แล้วแต่ทุกวันนี้ก็ทำตัว ทำมาหากิน ไม่เป็นหนี้เป็นสินใครที่มาเนี่ยก็ดีใจแล้ว ก็ดีใจแล้วที่สุดแล้วแล้วก็ เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนที่เจอปัญหา ทุกๆอย่างที่ประสบปัญหาพบเจอที่เรื่องราวไม่ดีก็ขอให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีทุกๆคน เราอาจจะไม่ได้ดีพอในสายตาคนอื่นแต่อย่างน้อยๆเรามีความรู้สึกผิดชอบชั่วดีดิวก็ถือว่ามันเป็นสามัญสำนึกของมนุษย์คนหนึ่งที่เกิดมาแล้วก็ มีความรู้สึกว่าทำผิดก็ยอมรับผิดทำผิดก็ขอโทษทำผิดก็เริ่มต้นใหม่ แต่เริ่มต้นใหม่ในทิศทางที่มันดีขึ้นแค่นั้นเลยขอบคุณมากครับขอบคุณ FC มากแต่วันนี้ตั้งใจมาขายของด้วยนะ FC วันนี้เรื่องครอบครัว ไม่ว่าวันข้างหน้าครอบครัวจะทะเลาะกันจะดีกันหรือจะรักกันหรือจะอะไรก็ตาม ดิวทำดีที่สุดแล้วและอย่างน้อยๆสุดท้ายนี้ดิวอยากจะพูดว่า ไม่ว่า สังคมครอบครัว หรือแฟนคลับหรืออะไรจะมองเราแบบไหนในมุมไหนก็ตามนั่นคือสิทธิส่วนบุคคลของแฟนคลับแต่ว่าวันนี้ดิวขออนุญาต ในมุมพ่อค้าของน้องดิวดิวขออนุญาตนะครับ ยิ้ม ให้แฟนคลับ <laughs> ยิ้มให้ตัวเอง แล้วดิวขออนุญาต ดิวอย่าเพิ่งออกสิครับ แม่รู้แล้วใช่ไหมว่าดิวจะขายของ